สวัสดีทุกคนกันด้วยเลยนะครับในวันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิว skin ใหม่ของ Li Bai ที่มีชื่อภาษาอังกฤษชื่อว่า Sword and Song กันนะครับผม skin นี้เนี่ยก็เปิดขายอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คูปองในอาทิตย์แรกนะทุกคนก็ถ้าหลังจากผ่านอาทิตย์นี้ไปก็จะขายอยู่ในราคาประมาณ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด คูปองนะ ก็ skin นี้ไม่ต้องสุ่มเลยนะโคตรดีเลย แล้วก็ skin นี้เนี่ยก็จะมีเอฟเฟกต์ warp แล้วก็นี่รูปขยับได้อุ้ยโคตรเท่ ก็ราคาไอ้ skin นี้เนี่ยราคาก็อยู่ที่ สี่ร้อยห้าร้อย บาทเองนะทุกคนโคตรถูกนี่ดูรอบๆกัน อื้อหือดูปอกดาบทุกคนโคตรเท่นี่แล้วก็ผ้าก็จะพลิ้วไสวแบบนี้เลย โอเคครับ แล้วเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนี่ยเราเข้าไปดูในเกมกันเลยดีกว่าว่า skin ใหม่ของ Li Bai เนี่ยจะหล่อเท่และจะสวยแค่ไหนนะครับผม และตอนนี้เนี่ยเราก็เข้ามาในเกมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอเค เรามาดูเอฟเฟกต์ warp กันดีกว่านะทุกคนว่าจะเป็นยังไงนี่ก็จะเป็นแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหนี่ก็จะแบบฟันกับร่างเงาของตัวเองนี่โคตรเท่โอเค เราเดินไปฟาร์มกันดีกว่านะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาดูเอฟเฟกต์ skill ที่หนึ่งกันนะว่าจะเป็นยังไง โอเคอุ้ยเพื่อนสวัสดีครับชาลอตมาทำอะไรเอ่ยนี่ skin พี่เท่ไหมน้องเป็นไง skin นี้เนี่ยก็ขายอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คูปองนี่ skill อีก skill หนึ่งก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคนโคตรเท่อุ้ยก็จะเปิดขายอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คูปองเฉพาะอาทิตย์แรกนะทุกคนก็ถ้าผ่านไปหนึ่งอาทิตย์แล้ว มันก็จะกลับมาเป็นราคาเต็มนะ ก็รีบๆมาซื้อกันกันละทุกคน โอเค เราพาไปนี่ skill สองก็เป็นแบบนี้เลย โอเค เพื่อนเราได้มา first blood เจ๋งแจ๋วมาก โอเคครับ เราพาไป นี่ เดี๋ยวเราจะมาดู skill ulti ของเรากันนะว่าจะเป็นยังไงนะทุกคน ผมบอกเลยว่า ulti ของเราเนี่ยโคตรสวยเลยนะ โอเค แล้วก็เรียบร้อย พี่มาแล้วน้องเลนกลางมีใครไม่เอ่ย โอเค มีด็อกเตอร์เบียนอยู่เลนกลาง สวัสดีครับ นี่ skill หนึ่งพุ่งมาหนึ่งที แล้วก็ skill สอง slow มาดิ นี่แน่ นี่แน่ โอ้โห โอ้โห พิษแรง พิษแรง เราสู้ยังไม่ได้แล้วสู้ยังไม่ได้ เดี๋ยวถ้ามี ulti นะฉันบอกเลยว่าแกไม่รอดอย่างแน่นอน มาดิ มาดิน้อง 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 อือหืออุ้ยอุ้ยนิดเดียวเองทุกคน โอ้โห อุ้ย มันยังอยู่ไหม ผมจะได้ อุ้ย สวัสดีครับอาจจะเอตัวเองแล้วก็เรียบร้อยแล้วได้มาหนึ่ง kill เป็นไงล่ะ โอ้โห เรายังไม่ถึงเวลสี่เราก็ได้มาหนึ่ง kill แล้วอะครับโคตรตึง ตึงเกิน ใส่ skin แล้วมีพลังอะเฮ้ย อะไรครับเนี่ย โอเค ตอนนี้เราได้มาหนึ่ง kill แล้วนะ โอเค เรามาดูเอฟเฟกต์ skill ulti ของเราดีกว่าทุกคนว่าจะเป็นยังไง นี่ก็จะเป็นแบบนี้เลย โอ้โห โคตรเท่ โคตรสวย อุ้ย สวยเกินราคามาก skin นี้ราคาประมาณ สี่ร้อยห้าร้อย บาทนะ ผมจะแตกกันทุกคน นี่สวยเกิน นี่เป็นแบบนี้เลย อือชึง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 โอ้โห แล้วเพื่อนใส่ skin ไวโอเลตเอ๊ะ มันไม่ใช่ไวโอเลตสิ คนละเกมแล้ว เพื่อนใส่ skin นี้ก็สวยเหมือนกันนะทุกคน เป็น skin ตัวจีน โอเคครับตอนนี้เลนกลางมีอยู่สองตัวแล้วเลือดมันเหลือน้อยมากเอามาเลยเพื่อนเอามาเลยของเบ้งโอ้โหไม่ได้ไม่ได้ทำไมนายไม่ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันจะจัดการเองนะของเบ้งมันรังแกนายงั้นเหรอสองคนนั้นฉันจะไม่ปล่อยให้รอดอย่างแน่นอนมันไปไหนละ อุ้ยสวัสดีครับดรเบียนจะไปไหนนะน้องกลับมานี่จะไปไหนแกบังอาจทำเพื่อนฉันแกไม่รอดแน่โอเคเรียบร้อยครับผมตอนนี้ของเบ้งเราได้ไปแล้วเฮ้ยตอนนี้ชาลอตกำลังบวกไอ้ฉันมาเลยเพื่อนฉันมาแล้วโอ้โหมันมันมามันมากันสองตัวแกมากันสองตัวลุมเพื่อนฉันได้ยังไงฮะ ulti เป็นหนึ่งทีชงเชงชงเชงแล้วก็เรียบร้อยยังโอเคครับผมเรียบร้อยแตกไปหนึ่งตัวเอาอีกหนึ่งตัวดีไหมมาดิครับจะไปไหนแล้วมานี่มานี่ตีธรรมดาแล้วก็ skill หนึ่งชงเชงเลยก็เรียบร้อยเพื่อนเราได้ไปชาลอตได้ไปหนึ่ง kill แล้วเราก็ได้มาอีกหนึ่ง kill แล้วได้มาเป็นด็อกเตอร์เบียนะทุกคน โคตรสวย skin นี้เป็นไง ulti สวยมากเลยทุกคนเฮ้ยผมพูดคำว่าสวยกี่รอบไปเนี่ยสวยจริงๆนะตอนนี้ทีมเราก็สกอร์สิบแปดต่อสองนะโหฝั่งนู้น kill ไปแค่สองตัวเองเหรอใคร kill ไปเนี่ยฝั่งนู้นเฮ้ยมีอเลซิโอนะทุกคนโอ้โหคือแบบว่าฝั่งนู้นสู้สู้สู้แก๊งเราไม่ได้เลยอะแก๊งเรามันตึงเกินตึงเกินเฮ้ยโอเคครับเดี๋ยวเราจะไปเอา dark กันดีกว่านะ โอเคตอนนี้อุ้ยเลนบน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 มีสามตัวฉันกำลังไปฉันมาแล้วมาแล้วครับผมพระเอกมาแล้วโอ้ยแกอย่ามาลุมเพื่อนฉันฉันมาแล้วอุ้ยอเลซิโอไม่ไม่เพื่อนหนีไปเพื่อนมาครับผม skill หนึ่งพุ่งเข้าไปหาแล้วก็ skill สองตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ ulti เชิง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 แล้วก็เรียบร้อยแล้วได้มาหนึ่ง kill เอาไงต่อครับแกจะหนีไปไหนกลับมานี่แกบังอาจทำเพื่อนฉันฉันบอกแล้วแกน่ะไม่รอดแน่นอนสวัสดีครับวัยรุ่นมาทำอะไรแถวนี้เนี่ย นี่เนี่ย skill หนึ่งแล้วก็เชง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 แล้วก็ตีธรรมดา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 แล้วก็เรียบร้อยครับผมเราได้มาอีกหนึ่ง kill โอ้โหโคตรตึงใส่ skin นี้แล้วตึงขึ้นใส่ skin นี้แล้วมีพลังทำให้เราเก่งขึ้นสามร้อยล้านเปอร์เซ็นต์โอ้ยโคตรเยอะเลยไม่มันไม่ขนาดนั้นนะทุกคนอืมโอเคครับเราเคลียร์ creep ไปเดี๋ยวเคลียร์ creep เสร็จเราจะไปเอา dark กันโอเคมาเพื่อนไปเอา dark กันโอ้โหตอนนี้ mana เราใกล้หมดแล้วโอ้โหแล้วเพื่อนแย่งแย่ง buff ฟ้าเราไปแล้วเพื่อนโอ้โหทำไมเพื่อนนายทำไมเธอต้องแย่ง buff ฟ้าเราด้วยไม่เป็นไรครับเดี๋ยวเราเอา dark ดีกว่าอือโด stun โอเคครับเราตีไปนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอเคแล้วก็เรียบร้อยได้มาแล้วขอไปรี mana แป๊บหนึ่งนะเพื่อนเดี๋ยวฉันกลับมาหา อุ้ยมาดิครับจังหวะนี้แล้วก็เรียบร้อยได้มาอีกหนึ่ง kill เฮ้ยโอ้โหแล้วก็เรียบร้อยแตกอยู่ดีๆเราก็ได้หนึ่ง kill เฉยเลยทุกคนโอ้โหทุกคนมันดันป้อมกลางเราหายไปสองป้อมแล้วเอ้ยมันจะเริ่มพลิกเหรอใจเย็นครับเดี๋ยวเผ็ดเอ้ยอะไรครับเนี่ยอยู่ดีก็มาพลิกเผ็ดเฉยเฮ้ยเอาปะละแกจะไปไหนแกบังอาจตีป้อมฉันจะบอกแล้วว่าแกไม่รอดแน่จงเจงจงเจงเอ้ยกลับมานี่นะเฮ้ยอือหืออือหืออือหือติดตันมาดิจะไปไหนแล้วโอเคแล้วก็เรียบร้อยเพื่อนเราได้มาอีกหนึ่ง kill พุ่งตามไปอุ้ยอุ้ยสวัสดีครับจะไปไหนกลับมานี่นี่เนี่ยตีธรรมดาแล้วก็ชงเจงชงเจงโอ้โหเราวับกลับก่อนทุกคนไม่งั้นเราตุยแน่นอนไม่งั้นเราตุยแน่นอนนะเมื่อกี้เฮ้ยได้ปะได้ปะเพื่อนได้ปะได้ปะได้ปะ โอ้โหอุ้ยเอาไอ้นี่ก่อนเลยแล้วกันนี่เนี่ยตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ ulti สับไปหนึ่งทีจงเจงแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็ตีธรรมดาแล้วก็เรียบร้อยแล้วได้ไปอีกหนึ่ง kill ครับผมมาดิตามมารอดิแน่จริงก็ตามมาอือหือเราเกือบไม่รอดนะเนี่ยทุกคนเราฟาร์มเอ้ยเราเคลียร์ creep ก่อนเคลียร์ creep ก่อนนะแล้วเราค่อยฟาร์มต่อเราต้องหาตังค์ให้ได้เยอะๆเราไปเอา dark กันเลยทุกคนไม่งั้นเกมพลิกยังแน่นอนตอนนี้ตอนนี้ป้อมเราป้อมกลางเสียไปหมดแล้วสามป้อมแหกหมดแล้วนะครับผมป้อมเราโอเคเราเอา dark กัน มากันเพื่อนมาตี dark อืมโดน stun โอเคครับเดี๋ยวเราเอา dark เสร็จเราจะดันป้อมกันเลยไปทุกคนดันป้อมกันเราจะเอาป้อมกลางมันกลับคืนมา เราเราตี creep ก่อนโอ้โหไม่ได้ไอ้นี่โอเคมาครับผมผมตีเก็บ stack ตัวนี้ก็ได้แล้วจังหวะนี้ก็พุ่งเข้าไปหาไอ้ด็อกเตอร์เบียนแล้วก็สับ ulti ไปหนึ่งทีแล้วก็ย้อนกลับอืมถ้าผมไม่กลับมาเนี่ยผมแตกกันแน่นอนนะครับ โอเคตอนนี้มันยังเกาะป้อมอยู่ผมไม่กล้าเข้าโอ้โหผมเข้า fight ทุยทุยผมเข้า fight ทีไรเดียวคือแบบว่าเลือดผมเนี่ยแทบจะหมดเลยนะอือหือ เราขอแย่ง buff ฟ้าฝั่งนั้นก่อนก็แล้วกันนี่เนี่ยนี่เนี่ยนี่เนี่ยโอเคแล้วก็เรียบร้อย ได้ไหมเพื่อนเข้าไหมเพื่อนเข้าไหมถ้าเข้าเราจะตามอืมไม่น่าเข้ามากเลยนะทุกคนเฮ้ยจังหวะนี้จังหวะนี้พุ่งเข้าไปหาตีธรรมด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 าแล้วก็ ulti สับไปหนึ่งทีโอ้ผมไม่ได้เลยผมไม่ได้สักตัวเลยทุกคนโอ้โหทำไมมันตายยากตายเย็นเหลือเกินเนี่ยโอ้โหเฮ้ยเราน่าจะได้ป้อมเฮ้ยได้ปะ เพื่อนเข้าทีฉันไม่กล้าเข้าอ่ะโอ้โหพิษมันแรงมากเลยทุกคนโอเคเรียบร้อยได้ป้อมกลับคืนมาแล้วอุ้ยสวัสดีครับน้องหญิงจะไปไหนกลับมานี่กลับมานี่แล้วก็ตีสับแล้วก็เรียบร้อยครับผมเราได้ kill ที่เจ็ดมาแล้วขอสิบ kill นะเกมนี้ไม่ขออะไรมากมายโอเคได้ป้อมมาอีกหนึ่งป้อมครับผมสวยโอเคครับเราสับ ulti แล้วก็เรียบร้อยไปเลนกลางกลางมีสามตัว แล้วเลือดเราก็มีนิดเดียวเอาไอ้ด็อกเตอร์เบียนก่อนด็อกเตอร์เบียนกลับมานี่นะนี่แน่ตีธรรมดาตีธรรมดาตีธรรมดาแล้วก็ตีสับแล้วก็เรียบร้อยแล้วได้ไปอีกหนึ่ง kill ครับผมอุ้ยเกือบได้เกือบได้ตอนนี้นะโอ้โหเราไม่ได้ไม่เป็นไรทุกคนตอนนี้เราก็ได้มาแปด kill นะโอ้โหโคตรเยอะ อืมขออีกสักสอง kill ได้ไหมอ่ะฉันอยากได้สอง kill จังเลยจะได้สิบ kill อุ้ยไม่นะเพื่อนหนีไป ของเบ้งไม่นะของเบ้งไม่นะโอ้โหแกมึงอาจทำของเบ้งฉันฝากไว้ก่อนเถอะอุ้ยโอเคครับผมสวยยังแจ๋วมากเลยเพื่อนตอนนี้เรา warp กลับบ้านก่อนนะไม่งั้นเราไม่รอดอย่างแน่นอนอุ้ย เพื่อนจบป้อมเลยจังหวะนี้เราไปดันป้อมกันดีกว่าไม่งั้นเกมมันจะนานกว่านี้โอ้โหตอนนี้สิบหกนาทีนะที่เราเล่นมาเฮ้ยผมว่าผมจบได้นะทุกคนผมว่าผมจบได้จังหวะนี้ตีป้อมตีป้อมแล้วก็เรียบร้อยครับผมจบไปที่เรียบร้อย เฮ้ยเกมนี้เราได้มาแปด kill เองนะทุกคนก็เป็นยังไงกันบ้างครับผม skin นี้เนี่ยสวยใช้ได้เลยนะใครที่คิดยังไงก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมว่า skin นี้เนี่ยมันสวยอะไรยังไงนะ skin นี้เนี่ยก็เปิดขายอยู่ในราคา หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ คูปองนะสำหรับอาทิตย์แรกส่วนถ้ามันผ่านอาทิตย์นี้ไปแล้วก็จะขายอยู่ในราคา หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบแปด คูปองนั่นเองนะครับโอเคครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยเลยนะครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมมาเจอกันใหม่คลิปหน้า